No one knows the way I feel, can't let it go. How could it be so real? How would I ever make you see what you mean to me? Will you ever know the way I feel? Things you did. Remember those moments. Will our stars align again? To be with you, I can't pretend. Wishing time will never end. No one knows the way I feel.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ากับ Hyundai นะคะ New H วัน สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบเก้า จดใช้งานปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไม่ขับไปน้อยมากๆนะคะ ราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ แถมไปเลยนะคะกับป้ายทะเบียนประมูลเลขนี้นะคะ ตัวด้านหน้ากระจังหน้าของเขานะคะ สวยงามมากๆนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะมีไฟอ่า daytime running light มาให้นะคะ ในส่วนของตัวยางนะคะ เป็นยางปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ตัวยางเป็นปีเดียวกับตัวรถเนาะลูกค้า แล้วก็ดอกยางของเขายังแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แม็กขอบหกแบบนี้ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะคะ ทางด้านของกระจกเป็นสีดำนะคะ ตัดกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะคะ ด้านล่างของเขามีกล้องมาให้นะคะ ตรงนี้อย่างที่หยกได้บอกไปเนาะว่าคันนี้ได้มาพร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ แล้วก็ตัวที่จะเปิดของเขานะคะ เป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับตัวรถนั่นเอง เดี๋ยวหยกพาไปรับชมภายในนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามานะคะ ลูกค้าตัวนี้คือสภาพเดิมๆที่รับมาจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ ตัวกระจกของเขาเนาะจะเป็นแบบออโต้นะคะ ไฟฟ้าสองบานเลยนะคะ มี central lock มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนาะเป็นแบบ multifunction นะคะ ตัวนี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับสายวางสายได้เลยเนาะแล้วก็ยังมี cruise control นะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กให้นะคะ ในส่วนของประตูเนาะสามารถเปิดปิดอัตโนมัติซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะ สไลด์เนาะแล้วก็ได้มาพร้อมกับตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดมานะคะอ่าส่วนตัวด้านเรือนไมล์นะคะ ลูกค้า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อย่างที่หยกได้บอกไปว่าเจ้าของคือใช้น้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอของเขาตัวนี้มาพร้อมกับ Navigator ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ตัวเกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์แบบออโต้แบบนี้นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าพิเศษเลยนะคะ ได้มาพร้อมกับเป็นตัว wireless charge แบบนี้มาด้วยนะคะ สะดวกสบายนะคะมากๆเลยเนาะแล้วก็ซีลบังแดดยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เป็นรถครอบ ครัว สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ที่ว่าตอนนี้คือลูกค้าหาเยอะมากๆนะคะทางเราคือรับมาเกือบทุกวันเลยนะคะแล้วก็มีจอกลางมาให้แล้วด้วยนะคะ ประตูของเขาก็สไลด์ปิดเปิดอัตโนมัตินะคะ ตัวรถก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ แล้วก็สะดวกสบายมากๆต่อการใช้งานนะคะ ตัวรถสีดำลูกค้าแต่ว่าสภาพที่ได้มาคือสวยมากๆเลยนะคะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้อีก สี่ จุดด้วยกันนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวกล้องหลังนะคะ แล้วก็เป็นตัว Deluxe นะคะ ตัวท็อปสุดนั่นเองค่ะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะดีเซลนะคะสำหรับคันนี้พิเศษสุดๆเลยนะคะ ลูกค้านะคะเสริมเป็นตัวประตูหลังไฟฟ้ามาให้แล้วด้วยนะคะ ได้ไปคือพร้อมใช้งานมากๆนะคะซีลเบาะคือยังไม่ได้แกะแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าสภาพคือยังใหม่มากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวรถค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยเช่นกันนะคะ มีแอร์ราวให้รอบคันค่ะ แล้วก็เพดานก็เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นัดดูรถนัดทดลองขับกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวหยกเปิดประตูให้ดูนะคะ สามารถสไลด์แบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งสองด้านเลยของตัวรถนะคะ อ่านี่นะคะ ด้านในของตัวรถของเขานะคะ ลูกค้า สวยงามมากๆ ตัวเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แล้วก็อาจอาจจะมีบางส่วนที่ต้องเก็บงานให้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูแลให้ในส่วนนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดเนาะที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะสำหรับ HYUNDAI H วัน ตอนนี้เรามีสต็อกมากกว่า สามสิบ คันด้วยกันค่ะ ทุกรุ่นทุกโฉมเลยก็ว่าได้นะคะไม่อยากจะพลาดรถสวยแบบนี้ลูกค้าติดตามไว้นะคะหยกอัปเดตทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ